เออเชคเรื่องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนี่ครับ เว้ย เพชรมาจากไหนครับเนี่ย คือแบบนี้เราก็ต้องขออนุญาตแคปจง capture ครับผม พอดีว่าพี่ก็ไม่มีเพชรใช้ครับผมบักขออนุญาตเปิดประเดิมครับผม จัดไปแล้วครับซองควงม่วงถาวรต้องมีให้เห็น ไปครับ อือหือเกือบถาวรครับผม มาครับเดี๋ยวเราจัดเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน โอเคครับผม เราก็ต้อง กดเทียร์ก็ต้องกดเอาแบบมีส่วนลดเต็งๆ แล้วเราก็ต้องมาจัด เอ็ม พี ไฟ skin เจาะเกาะด้วยครับผม จัดไป มีโค้ดส่วนลดด้วยเจ็ดร้อยเพชร โอ้โหสามพันเพชรเลยเหรอวะ จัดเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดเยอะ เลยช่ำเวอร์ มาเดี๋ยวเราเข้าของจริงกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้เปิดมาในคอมแล้ว เราจะมาสุ่มชุดอิทาจิกันนะครับผม โอเค ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องจัดซะหน่อยครับผม โคตรเท่อ๋อมันก็ต้อง ไม่พลาดอยู่แล้ว คือตอนนี้พี่ต้องบอกแล้วนะครับว่าพี่เนี่ยกดสุ่มฟรีรอบเดียวแล้วมันออกหนึ่งโทเค็นนะครับผม เนี่ยแล้วก็ผมยังมีเนี่ยผมยังมีโทเค็นสิบครั้งเลยยังไม่ได้กดใช้เลยนะครับคนดู ก็เลยว่าจะมาเปิดพร้อมกับคนดูครับผม แต่ผมเผลอกดฟรีไปอ่ะ ผมคิดว่ามันมันจะไม่ออกมันออกกันแหละ เออเดี๋ยวเรามากดเลยดีกว่า ปั๊บ let's go เฮ้ย เฮ้ย สองโทเค็นได้มาฟรีๆ โอ้มันก็ชิลเกินนะเนี่ยผมมีเนี่ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมยังไม่ได้กดเลยนะ เนี่ยเห็นไหม อ๋อ นี่ไง ขออนุญาตไป โอ้โหนึกว่าจะแบบมาแบบถูกแบบไวๆนะ โอ้เศร้าอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไม่ออกหรอยี่สิบที มาไปแล้วเราเรา ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องรับของก่อน มาแล้วครับผมมีดพาฉลาม อุ้ย เฮ้ยสามรอบสามสิบรอบแล้วเนี่ย มารอบที่สี่สิบเฮ้ย เชี่ยเกือบปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันมันจะเคียมไปไหมน้อง
นายแข็งแกร่ง
อ่ามาแล้วห้าสิบรอบ โอ้โหโทเค็นที่สามตั้งกดไปตั้งห้าสิบรอบหุ่นท้อเลย
อยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มา ตอนนี้เราใช้ไป เจ็ดร้อยเพชรแล้วนะคุณดู เนี่ยเจ็ดร้อยเพชร ได้มาสามโทเค็น โอ้โห ไม่ออกว่ะ วิยี่สิบที โอเคที่สี่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โหไม่ได้ว่ะหกสิบ อืมยังยังยังเกลืออยู่ เจ็ดสิบโอ้โหไม่ออก แปดสิบ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว นายแข็ง
เออนายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วแปดสิบแปดสิบรอบกดไปแปดครั้ง มา ได้มาอย่างนั้นก็ได้ห้าทางมาแล้วมารอบสุดท้าย มา อ่ะสิบสิบรอบ ยี่สิบ ยังไม่ออกว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะมันจะเกลือสุดท้ายเนี่ยไม่เอานะ สามสิบ เอ้ย สี่สิบไหวไหวไหว ห้าสิบโอ้ไม่ออกว่ะ มา
นายตกอยู่ในคาถาของฉัน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วหกสิบไม่ออก อืมเจ็ดสิบก็ไม่ออก
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
แปดสิบ ไป
นายแข็ง
โอ้
ขึ้นนะ
โอ้ my god ได้แล้วแปดสิบรอบโอ้โหเกือบเหมา
นายตกอยู่ในคาถา
เกือบ กินการันตีคนดู มาแล้วครับผม อิฮาจิ มา ว้าวโคตรเฟี้ยว ไป
นายตกอยู่ในคาถาของฉัน
แปลงร่างโอ้โห มาละห้าวของเฟี้ยว คนนี้โอเคคนดูเราก็ หมดไปเกือบ สามพัน เพชรนะตอนแรกเรามีอยู่หมื่นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรมั้ง แล้วเราก็หมดมา เก้าพันแปดร้อย ก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย เพชรนะ ก็ถือว่าไม่แพงมาก เดี๋ยวเรามาเอา เอ็ม พี สี่สิบ กันต่อเลยดีกว่า วันนี้ก็ขออนุญาตใช้เพชรกันรัวๆครับผม สงสัยว่ามันน่าจะมาเกลือ มันน่าจะมาเกลือกิจกรรมอื่นนะเนี่ยถ้าแบบอิทาจิออกไวไง ชัวร์เลยเนี่ยโอ้โห เส้นทางการกินความเค็ม เฮ้ย เค็มปัดเลย อือหือไม่มีร้อยโทเค็นออกผมไม่เคยเห็นร้อยโทเค็นออกในรหัสผมสักครั้งเลยนะเอาจริงๆ โอ้โหเรียกว่า เอ็ม พี โอ้โห โอ้โหช้าเยอะว่ะคนดู มันช้าเยอะ เพชรเราก็แบบว่า ได้มาตั้งเยอะนะ แป๊บเดียวจะหมดละ โอ้โห เพชรหมื่นแปดหมดภายในไม่กี่วิ ไม่กี่นาทีอ่ะ เราไปเอาอื่นก่อนนะคนดู เดี๋ยวเอาเราเอาหน้ากากนี้ดีกว่ามันดูเท่ดีว่ะ ขออนุญาตนะครับ ไป โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ได้ถาวรอ่ะ ยากละ มา โทเค็นเราใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชรนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โทเค็น มา ขออนุญาต จัดไปครับผม หน้ากากสุดเฟี้ยวสุดตึง ขอมีไว้ใช้ไว้ก่อน อันอื่นก็เฉยๆครับผม ไปเลยเลย ไปต่อ อื้อหือ มีสามร้อยโทเค็นแล้วคุณดู เฮ้ย มันหมดแพงนะเนี่ย เอาจริง คือแบบ มันสุดยอดมาก ไม่มีร้อยโทเค็นออกเลยหรอ เฮ้ย ไม่นะ เออไม่ออกว่ะ แย่ละ แย่แล้ว ไม่ออกเลย ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้มาละ ถึงจะหมดเยอะก็เหอะ ผมไม่รู้แล้วตอนนี้คือมันหมดเยอะมากเลย ผมไม่นับละ โอ้โห โอเค มาแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ ขออนุญาตนะครับ เราเหลืออะไรอีกไหม เหลือปืนประจำเดือน นี่แหละครับผม ผมว่าตัวนี้แหละที่เราต้องการ เอ ซี แปดสิบ แต่เรามีโทเค็นอยู่ สองร้อยสามสิบสี่ อืม skin นี้แหละ โคตรเฟี้ยวผมว่า ไป มา มา เฮ้ย ไม่ออกร้อยโทเค็นเลยเหรอน้อง โอ้โห ไม่เป็นไร เอามา เอามา จัดไป ไอ้น้อง โถเอ้ย นี่ไง สุดท้ายก็ต้องเซ็ตพี่อยู่ดีแหละครับ ปืนอัพ ไม่เอาละ อืม หมดแล้วมั้งคนดู ไม่มีอะไรให้จัดละ
นายตกอยู่ในคาถาของ
อืม อ้าว เราลืมนี่ไง นี่ไง มินาโตะ เราลืมกดซื้อเลย นี่ไง ขออนุญาตจัดไปนะครับคนดู อืม อันนี้ผมก็ซื้อมาก่อนหน้านี้ละ ก็คือแทบจะ ก็คือเหมา เหมาสิ่งที่ผมต้องการหมดละ ที่เหลือก็เหลือแต่อันงองแงง ผมขออนุญาตไม่จัดละกัน จัดแค่อะไรมีดบิน มันคือมีดอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน จัดไว้ก่อน แต่ที่เหลือก็คือไม่มีอะไรน่าจัดเท่าไหร่นะ ก็มีแค่นี้แหละที่ผมจัด โอเค หมดแล้วมั้ง เออ เนี่ยผมก็ซื้อหมดแล้ว พวกโทคงโทเค็น บัตรปิดช็อปแบบปิดชื่อ บัตรสร้างห้อง แต่เราก็ไม่ค่อยเล่นสร้างห้องอะดิ ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นนะครับผม โอเค เรียบร้อย หมดแล้วคนดู มาเดี๋ยวเราไปเล่นอิทาจิกันดีกว่าว่าในเกมมันสิเฟี้ยวสิฟ้าวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go มาเกมนี้เดี๋ยวเรามาลงที่ หอนาฬิเกลือหอนาฬิกา เพราะว่ารายเครื่องบินมันบังคับโดดลงนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่า ขออนุญาตลงที่ที่มันเดือดเดือดหน่อยแล้วกัน หลังจากที่เราก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแน่นาน โว้ย เอ้ยอะไรเนี่ย หูหูหูใจเย็นๆน้อง โคตรเยอะ เฮ้ยหาปืนเหรอ ชิบหายแล้ว โอเค มาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายมาน้อง ฮะ มันเน็ตหลุดเหรอมันวิ่งอยู่กับที่นะโอ้โห อะไรวะ หรือว่ามันเป็นบอทวะ เฮ้ยแรงเราก็แรงแดงทั้งแปดร้อยแต้มนะเฮ้ยสามพันแปดนะคือแบบเราจะไปสองดาวแล้วนะเว้ย เออทำไมมันยังเจอบอทไม่ใช่ละ โอ้โถเอ้ย ไม่เป็นไรครับคนดูเดี๋ยวเรามันก็ต้องมีคนบ้างกันแหละนะ โถเอ้ย เซ็งเป็ดเลย คือผม เฮ้ยใครยิงเนี่ย ไปก่อนเลย คือผมพยายามคือผมเอาเรื่องที่ผมแจ้งว่ามันส่วนใหญ่ผมจะมีแบบมันจะมีตาที่ผมสุ่มเจอบอทเยอะนะผมก็พยายามที่ไปแจ้งแล้ว แต่ก็กำลังรู้อยู่ครับผมว่ามันเป็นยังไงหรือว่ามันต้องรอแบบตัว V เข้าก่อนถึงมันจะแบบว่าไม่เจอ ไม่เจอแล้ววะเรียกว่า ไม่เจอบอทอืม เดี๋ยวเราเริ่มเริ่มโยกเลยครับโยกเมืองก็เดินด่วนๆเลย <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วไม่ได้มาแบบไม่ได้มานานนี่แบบว่าฝีมือตกลงเยอะเลย แล้วก็บอกว่าสุ่มเจอบอทนี่ผมก็โคตรเซ็งอ่ะคือ อันนี้คือเดือนอะไรเนี่ยน้องอาลุง โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ เจอคนชัวร์เลยเนี่ยชิปหายเลย เนี่ยผม คือผมมันก็เซ็งๆนะเพราะแบบว่า สุ่มเจอบอทเยอะผมเลยช่วงนี้ผมเลยพยายามไปดันแต้มให้มันแบบว่าแรงมันสูงขึ้นนะ ผมอาจจะแบบว่าเล่นไม่ค่อยได้บูย่านะคนดูเพราะว่าฝีมือเราก็แบบว่า ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้นแต่ก็พยายามเอามาลงให้คนดูดูนะ แต่ว่าผมก็จะมีเปิด stream หายงหายอดอยู่นะครับผมว่าเปิดเล่นหนึ่งหนึ่งเพราะผมจะเอาฝีมือนะครับผมช่วงนี้แบบว่าฝีมือตกมากเลยว่าจะดึงฟอร์มตัวเองหน่อย หรือตาจีตัวเองไม่มีฟอร์มอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นนะครับผมเพราะว่า พี่โอมหิวยอดนะครับผมเออเราจะเป็นวัยรุ่นรับซับนะ แต่ว่าผมก็จะ stream แค่แอป TikTok นะคนดูถ้าใครแบบว่าอยากมาหนึ่งหนึ่งอยากมาสนับสนุนผมก็มาได้นะครับผมก็ตามชื่อช่องของ YouTube เลย ถ้าแบบว่าอยากมาหนึ่งหนึ่งกันนะเออเดี๋ยวรอก่อน โอ้โหคัมภีร์อ๋อใครมาเนี่ย มาทำไมน้อง พี่โอมลากหัวนะ ไม่โผล่ เอาดิไม่โผล่ ต้องให้ปามีดไปใช่ไหม ต้องให้ป่ามีดไปใช่ไหม มาไอ้น้อง มามอบนี่ไงลากหัวโทก้อนไปหนึ่งช็อต จัดไปหนึ่งกลุ่ม
Rampage.
อีกสองเอาทอมสันแถวนี้มาไล่ยิงพี่เหรอแบบไหนพี่ไม่ชอบเลยอ่ะ โอเค แถวนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเคลียร์ได้หรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างที่แบบว่าจัดไปหลายตัวเลยทีเดียวเชียว โอ้โหมีด โอ้โหบางตาผมไม่เจอมีดเลยนะคนดูเราก็แบบนึกจะเจอเราก็เจอเยอะ แต่ขอยาฟ้าได้ไหม มาได้อันหนึ่งละสองอัน อือหืออ่ะเอามาเสือหมวก เดี๋ยวเราไปข้างหน้าครับข้างหน้ากำลังนัวเนียกันอือหือโอ้ยหุยหุย แดดเลย โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันกิน
Killing spree.
โอ้ยไม่ทันกินเลย โอ้โห หมดตูดหมดตี้ตรงนี้ เซ็งว่ะ เรามาช้าไปนะคนดูคือเรามัวแต่มัวแต่ห่วงเปิดกล่องไง โถ่เอ้ย มา เดี๋ยวผมพยายามเปลี่ยนปืนเล่นนะคนดูเราจะเล่นปืน เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะเพราะว่าแพทใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้แบบว่า เล่นมันจริงจังเลยไอ้ปืนซองใหม่เนี่ยคือมันสับช้าแล้วผมแบบว่าตอนที่มันปรับมาใหม่ๆมันเล่นไม่ได้เลยผมเล่นไม่ไหวเล่นไม่ไหวอ่ะ คือสับไปจะแบบว่าคือ เออเออเออ มาแถวนี้มีไหมเนี่ย โอ้โหข้างหน้าเรา ให้พี่เดินหานานไปไหน เดินทั้งแมปไม่เจอใคร มามอบไอ้สองพี่มากับความแค้นละเดินตั้งนานไม่มีใคร แล้วเป็นอะไรทำไมหาไม่เจอ ยิงใครซานติโน่ไปเลย โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้สอง เต็มเหม่ง
Killing spree.
โอ้ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ยวงชุบอย่า
Killing spree.
โอเค ชิบหายแล้วไม่มีไอ้วอลแข็งด้วย อย่าทำพี่ อย่าทำพี่แม่ อย่าผิวก่อน โอ้โหโอ้ใจเย็นๆเออไอวอลหมดตูด
Killing spree.
ป่ะครับดิชาดิจ้าเดี๋ยว ไปชุบเพื่อนเหรอ ไอตัวไกลเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยมันลุกได้ไงอะเอ้า อะไรอะทำไมมันลุกได้อะ
Team Wipeout.
อะไรอะเอ้ย โผล่ไปเนี่ย ให้มันลุกได้อะมันคืออะไรอะ อ่ะอ่ะทำอะไรสักอย่างน้องเดินเออ โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าวงดีกว่าคุณดู ข้างหน้าเรา แต่มันถ้าจะเข้าวงก็ต้องระวังไอ้ตัวซ้ายแล้วนะนั่นไง ยิงไว้ก่อนเฮ้ยมีสองตัว มองไม่เห็นสับไปก่อน สับไปก่อน โอเคได้หนึ่งเอ้ยอย่าชุบเพื่อน อย่าชุบเพื่อน โอเค
Killing spree.
อย่างน้อยต้องทิ้งอย่างนี้ทุกเองก็ต้องทิ้งกลิ่นไว้ อ่ามองเหรอน้องไอ้น้อง อย่าชุบตัวเองนะเว้ย เออสวย ป่าครับผมเดี๋ยวเรารีบเข้าวงดีกว่า โอ้โหแย่เลยนะ คือ วงหนีเราอะ อุ้ย สองพันเดียนไปเลย ช่ำ ฉ่ำมากจัดไป โอ้โหฉ่ำฉ่ำฉ่ำ มาครับผมเดี๋ยวเราเข้ารีบเข้าวงกันเลยดีกว่าเหลืออยู่สี่ อะไรเนี่ย ไอ้น้อง ไม่รู้ซะแล้ว มาครับผมเดี๋ยวเรา โอ้ โอ้ มาเดี๋ยวเราขอไอ้บอลแล้วกัน โอ้โหทำไมไอ้บอลมันให้น้อยจังเลยอ่ะ ไอ้บอลสามลูกมันจะพอกินไหมเนี่ยและมันอยู่แบบวงท้ายๆแล้วด้วย ไม่ใช่เดี๋ยววงท้ายคนมันเหลือน้อยแล้วแบบว่าถ้าแบบเจอคนระยะใกล้นี่คือแบบเตรียมเตรียมตัวด้องเลยนะ โอ้โห แย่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  เดี๋ยวเรารีบข้ามฝั่งกันดีกว่าคุณดูเราต้องรีบเข้าวงนะ ข้างหน้าเรามีคนนะคุณดูถ้าดูในแมปแล้วมันจะเห็นไอ้เนี่ยไอ้รูปไอ้รูปก้อนเมฆมันเดินได้เนี่ยก็คือมีคน ทำอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้มันเปิดตาล่าหรืออะไรอ่ะทำไมมันมันเห็นจุดอย่างนั้นนะ แต่ว่าเราก็จะวิ่งเข้าไปใส่เขานะ โหไอวอโอเค ไอวอหกลูกน่าจะพอเล่นได้อยู่ ทำไมไม่รู้เดี๋ยวนี้ทำไมไอวอมันน้อยซะเหลือเกิน พี่ชอบแบบไอวอเยอะๆนะ มาผมได้เวลา หน้าตู้ไม่ใช่ เฮ้ยมันเห็นเราเหรอเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เราอุตส่าห์มาเนียนๆนะเนี่ย โอ้โหตัดเลือดด้วย เฮ้ยเอาจริงนะเนี่ย หนีก่อน หนีก่อนนะคุณดูอันนี้มันตึงนะ ไอ้นี่มันแบบเข้มๆเลยอะ ต้องค่อยๆเล่นอะ มันมี เอ ดับเบิลยู ด้วยนะคือมัน เอ ดับเบิลยู คอมโบกับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะต้องระวังดีๆเลย เดี๋ยวโดนสไนตัดตัดเลือดไปก่อนนะ เนี่ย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 โอ้โหเจ็บแล้วคนดูเดี๋ยวต้องดันแล้วนะ ต้องดันแล้วพันยาดิ มันไม่พันยาวะ โอ้ยโอ้ยกูสิบคิวแท้น้อง โอ้โหติดกระทะ เออร้อยหนึ่งร้อยเมตรเฮ้ยยิงไม่โดนโอ้ เฮ้ย ชิบหายละต่างคนต่างยิงไม่โดน มา โอ้โหไม่ตายโดนเมื่อกี้โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะโอ้โหเออ อันนี้คือกากเองแล้วยิงไม่โดนอ่ะจังหวะแบบใช้โอกาสได้เปลืองมาก โอเคคนดูขออนุญาตแก้มือแล้วกัน สิ่งนะคนดูเมื่อกี้คือแบบ คือเมื่อกี้น่ะยิงไม่โดนหลายเม็ดเกินนะโอ้โหเสียดายมากเลยใช้โอกาสเปลืองยิงแบบป๊อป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  จังหวะแบบโผล่ให้ยิงหลายรอบแล้วเรายิงไม่โดนเองคือเราทำไม่ได้นะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอ้โหเข้าเมืองไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเรามาฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันบอทหรือเปล่าวะน่ะมันกลางล่มกลางล่มไปด้วยกันแต่ว่าไม่แยกกันเลย
ได้ทีมแล้ว
คือแต้มผมก็แต้มแรงแดงแล้วนะคือผมแรงแดง แต่ว่าแรงแดงสองดาวแล้วแต้มแต้มแต้มก็เยอะนะไม่ได้แบบอยู่แรง diamond แล้วนะคุณดู คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันจะมีบงมีบอทอะไรเยอะแยะ แต่ว่า ไหนๆก็มีบอทแล้วขออนุญาตปั๊มคิวบอทแล้วกัน โอ้ยมาแล้ว เอ ซี มาครับผมเดี๋ยวเรา
ขอของหน่อย
วิ่งไป เจาะหน้ามัน ขออนุญาตเจาะหน้ามันหน่อยนะน้อง โอ้โหข้างล่างยิงกันแล้ว ใจเย็นๆนะน้องพี่โอมี เอ ซี แล้วพี่โอจะประทาน เม็ดลองกอง เห็นละ ฮะ ไปล็อกตัวไหนกันน่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน
Team Wipeout.
เออได้อยู่ได้อยู่ได้แดงอยู่ เฮ้ยล้มมาล้มใส่หน้าพี่
Double kill.
โอ้โหแสดงว่าอันนี้อันนี้ตีบอทชัวร์เลยเนี่ย ไป โอ้โห
Triple kill.
โอ้ เจอบอท มันคือทำไมมันต้องมีบอทผสมคน อันนี้ก็บอทชัวร์เลยเนี่ย โอเค
Team Wipeout.
ไป ไปก่อนเลยสี่ตัวแรก ตาม step ครับ มาค่อยๆไป เดี๋ยวเราก็ต้องมันก็ต้องมีคนอยู่บ้างแล้วนะ นี่ไงข้างหน้าเราเจอละ เหมือนจะเป็นคนนะคุณดูถ้ามันแอบอย่างเงี้ย คือ นี่ไง โอ้โหออสการ์ ออสการ์ พอยแล้วอย่าล็อกขา โอเค ไปก่อนเลยไอ้น้อง เกลือไปแล้ว นี่ไง โอ้โถเอ้ยอย่างนั้นน้อง ไอ้นี่ก็จะมาเซอร์วง survey แถวนี้ไม่ได้ โอ้ยเก็บเสียง เวอร์ เก็บเสียงมาละอย่างนี้เราก็ สามารถหลอยฟรี อีสปอร์ต เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ก่อน เอาของ เว้ย บอทปะเนี่ย ไม่ใช่ นึกว่าบอทจะขับรถมายิงมันไม่ใช่บอทแล้วอันนี้คนโอ้โหออสการ์ออสการ์อีกแล้ว ออสการ์เหรอไอ้น้องเรียบร้อยโอ้โหพอดีกระสุนกระสุนโทก้อนหมดด้วย พอดีกระสุนโทก้อนหมดด้วยเกือบไป โอ้โห มาเติมกระสุนก่อนเลย มา โอ้โหเกือบไปให้คนดู เมื่อกี้นะปกติก็คือเวลาเราเจอบอทมันจะมีพวกแบบขี่รถมายิงเราเว้ยเออ คือแบบว่า ยิงบอทจนเซียนอ่ะเออ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบมันต้องมีบอทเยอะขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันจะมันเดินเหมือนเดี๋ยวนี้มันจะปรับแค่เจอตี้แรกนะ
ภารกิจล่าหัวแล้ว
แบบสี่ตัวแรกนี่มันจะเจอบงเจอบอทที่เหลือก็เจอคนละ อย่างนี้เปิดตาล่าใส่มันเนี่ย มันอาจจะเป็นบอทหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คนนะถ้าเป็นบอทมันจะอยู่ในเมืองนี้นะถ้าแบบเวลาเราเปิดตาล่าอันนี้เราเจอคน เดี๋ยวเรา ค่อยๆไปครับผมเราค่อยๆหาที่สูงหามุมยิง อ้าวตอนแรกมันจะถอยนะแต่มันมาหาเราอะแสดงว่ามันเอาจริง แสดงว่ามันเอาจริงอะเนี่ย เดี๋ยวเวลาวัดกับข้างหน้าละ เดี๋ยวมันถอยเดี๋ยวมันก็มามันคืออะไรอะ มันจะเล่นมันจะเล่นกับเราไหมเนี่ย มาแล้ว โอ้มาแล้วเหรอไอ้น้องมาไอ้สอง มา เดี๋ยวพี่โอมวิ่งใส่แล้วครับ เฮ้ย ต้องรีบปิดแล้วมีรถมาโอเคสวย เฮ้ย
Killing spree.
เฮ้ยอย่าบอกนะคุณตี้มันชนได้ไง ทำได้ไงไอ้น้อง อย่า
Killing spree.
เฮ้ย ผิวจังไอ้สอง โอ้โห เกือบไปอะคนดูวิ่งคือขับรถมาหาเลยอะเวอร์จัด เกือบไปละ เอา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 ใครตอดวะเฮ้ย อาร์ พี จี เสียงปืนอื้อหือโอ้โหอื้อหือ ใจเย็นๆอุ๊ยชิบหายไม่เข้าหัว ชิบหายฉายวันนี้ มาแบบต่อเนื่องเหรอนี่ไงสองเม็ด เช็ดเม็ด อ้าว โซเนียเหรอไปก่อน
Team Wipeout.
เรียบร้อยหมดเต้ขี้ระเบิด อือหือคือแบบว่าคิดจะมันนัว อะไรวะเอ้ย ใจเย็นๆ คุยกันได้ คือมุมพี่ยิงน้องไม่ เฮ้ยมันยิงได้ไงโอ้โหมุมนั้น มองทะลุทะลุพุ่มแล้วทำไมเราเดินปุ๊บมันยิงปั๊บเลยวะ เออเออมัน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 ใช่ไหมเนี่ยฮะมันมันยิง มันยิงรัวๆเลยเนี่ยเอ้า โหปุ๊บยิงปั๊บเนี่ยอ๋อ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ยวิเดียวโหปุ๊บโหปุ๊บยิงเลยเหรอเอาดี ฮะ เป็นอะไรเนี่ยฮะ
เนตรวงแหวน
เอาไป วิ่งดันขนาดนี้เจอพี่หน่อยไอ้น้อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ โอ้ยน้อง ไป คือสิยิงแบบ
Spree.
โหปุ๊บยิงปั๊บโหปุ๊บยิงปั๊บมันใช่เรื่องมั้ยนี่ ตอดคือแบบตอดโหดมาก แต่ยังดีนะเขาแบบดันมาตรงๆก็เสร็จพี่ เอาไงต่อดี แต่ตอนนี้วงกำลังบีบมาหาเราอะ แสดงว่าเราต้อง เราต้องเข้าวง ไปดักข้างใน ชัวร์เลย เดี๋ยวเราไปหาเรียวยาฟ้าแล้วเราก็เข้าวงไปเล่นข้างในดีกว่า เราจะไม่เล่นขอบ ถ้าเราเล่นขอบเราจะโดนดักนะครับ ยิ่งแพลตนี้เนี่ย เอ ซี เอ ซี เนี่ยมันขี้โกงมาก สองเม็ดหลับกับล็อบบี้ โอ้ยก่อสี่สวยงาม โอ้ยาฟ้า โอ้ยชิวอะเนี่ย นี่ชิวเลย ไปครับ ได้เวลาเข้าไปเล่นในวงแล้ว มาเจอหน่อยไอ้สอง อ้าวมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ไอ้ข้างบนชิปหายละ คิดถูกคิดผิดเดี๋ยวมาลงตรงนี้ ไปก่อน
Killing spree.
ไอ้ข้างบน โอ้ย แม่เจ้าเกือบตาย โอ้ย ยากอยู่นะ ไอ้ข้างบนนี่เฮ้ยข้างบนยิงกันเอง ล้มหนึ่ง โอ้โหโอ้โหข้างบนเยอะมาก เฮ้ยหลัง เฮ้ย เอ้ยชิบหายแล้วมันชุบไวจังวะ เฮ้ยมันขึ้นมีอุปกรณ์ชุบชีวิต ทำได้ยังไงมาครับเดี๋ยวเจอพุ่มไม้พี่โอม มาครับ ขออนุญาตก๊อป ไปมาไอ้ข้างบนเหยียดเสือกนู่นเว้ย ไป โอ้โหพุ่มไม้คืน มา เฮ้ยมันวิ่งไวจังวะไอ้มาเอาซองซิ่งมาชวนเลยเนี่ย โอ้โห เอ้ยข้างบน โอ้ไอ้วอกก็ไม่มีข้างบนก็ยิง เรียบร้อยตายไปซะ โอ้โหยังไงมาด้วยกันก็ตายด้วยกันเลย ดูโอ้โหแอกเลย มาแรงแดงอะสองดาวโอ้โหมันยังเจอบอทต้นเกมเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มแต้มเพิ่มอีกแล้วคือแต้มแค่นี้มันยังเจอบงเจอบอท นะครับผมก็ประมาณนี้คนดูช่วงนี้ก็คือดูดิผมแรงสูงอยู่นะแต่ผมก็ยังสุ่มเจอสุ่มเจอบอทต้นเกมมันจะมีแบบตี้หนึ่งมันเป็นบอทอะไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กเกมหรืออะไรอะเดี๋ยวก็พยายามหาทางแก้อยู่นะ ตอนนี้ก็พยายามดันแต้มให้มันขึ้นสูงอยู่นะคนดูก็เล่นหนึ่งสี่ไปเรื่อยๆอะได้คลิปก็ลองมาแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้คลิปนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันแบบฝีมือตกก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคนดู bye bye let's go.